เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้มาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota corolla ครับรถปี 2000 รถสวยๆเลย เครื่องดีเกียร์ดีครับเป็นเกียร์ออโต้เครื่องหัวฉีด 4A ประหยัดน้ำมันมากๆ สีเทาแรมโบนะครับ สวยๆเนี่ยบอดี้ดี ล้อแม็กสวยพร้อมใช้เลยพร้อมขับเที่ยวเครื่องเกียร์ดีมากแอร์หนาวเพลงเพราะภาษี 68ครับเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ ภายในยังสะอาดนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานเกียร์ออโต้เบาะผ้าเดิมๆไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง 39,000 บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางสะพานน้อย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ